안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่า เพราะล่าสุดเลย Carpool Karaoke นะครับได้ปล่อยคลิปออกมาเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่ารายการครั้งนี้อัดแน่นไปด้วยความสนุกและสาวๆ BLACKPINK ทั้ง สี่ คนก็ enjoy กับการนั่งรถเมาท์มอยร้องเพลงกันมากๆเลยนะครับ ความยาวคลิปวิดีโอของรายการเต็มเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบห้า นาที นี่คือตอนที่พิเศษที่สุดนะครับ โดยมี guest special สุดพิเศษเลยนั่นก็คือ สี่ สาว BLACKPINK และก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วของรายการด้วยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะยุติการ on air ดังนั้นเนี่ยตัวแม่ก็เลยต้องมาซะหน่อยนะครับ หลังจากที่แฟนๆ รอคอยกันมานานวันนี้ BLACKPINK อยู่ในรายการ Carpool Karaoke เป็นที่เรียบร้อย และล่าสุดก็คือ LISAxCarpoolKaraoke ติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาแบบพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะครับ เพราะว่าในรายการนี้ม่วนสุดจอยสุดก็คือลิซ่าแล้วหนึ่ง ร้องได้ทุกเพลง เต้นได้ทุกเพลงนะครับ แล้ว inner ของลิซ่าเนี่ยบอกเลยว่าตัวแม่แห่งฝั่งอินเตอร์มากๆ น้องนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงกลางเลย ดังนั้นกล้องก็คือจับเวอร์ๆนอกจากกล้องจะจับแล้วออร่าก็ยังจับมากๆด้วยวันนี้ลิซ่ามาในลุคที่แบบเท่ๆ ด้วยชุดที่มีความแบบ fierce มีความตัวแม่ มีความตัวมัม มาในลุค ซี อี โอ สาวที่เป็นด้าน fashionista นอกจากนั้นเนี่ยยังมากับแบบการแต่งหน้าสไตล์ใหม่นะคะ ที่แฟนๆบอกว่า เฮ้ยลิซ่าแต่งหน้าสไตล์นี้คือสายฝอมากๆ เป็นสีลิปที่ไม่เคยเห็นลิซ่าทามาก่อนเลย ถ้าหากว่าแต่งหน้าโทนเกาหลีเนี่ยแต่งหน้าแนวๆนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก แต่ลิซ่ามาอยู่อินเตอร์แล้ว บอกเลยความสายฝอนั้นมันเหมาะกับลิซ่าที่สุดสวยคมแบบคมกริบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดเพลงไหนมาลิซ่าก็เก็บหมด แถมแฟนๆยังบอกว่าเสียงของลิซ่าเวลาร้องเพลงสากลแบบนี้แล้วเนี่ย มันเข้าปากสุดๆไปเลยนะครับ เสียงจะมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจน สำเนียงที่ดีของลิซ่าแฟนๆบอกว่าอยากให้ลิซ่าเนี่ยพูดอิงรัวๆ พูดอิงบ่อยๆ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอะไรเลย สำเนียงดีแล้วก็ฟังแล้วลื่นหูมากๆ แถมยังดูมีเสน่ห์ด้วย accent อะไรต่างๆเนี่ยมันจับเข้าไปถึงแบบแก่นหัวใจแฟนๆฟังแล้วคือแบบเฮ้ยลิซ่าพูดอิงอีก พูดออกมาอีก พูดอีกที พูดอีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่า นอกจากลิซ่านะครับจะแบบว่ามาในลุคของสาวมาดเท่ในวันนี้แล้ว แล้วก็มาโชว์ inner การร้องเพลง และแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยการแต่งหน้าสไตล์ใหม่ของลิซ่าก็เป็นที่พูดถึงกัน แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือสร้อยคอของลิซ่านั่นเองที่ใส่มาเป็นเครื่องประดับนะครับสำหรับการออกรายการ Carpool Karaoke นะครับเป็นของ Bulgari Serpenti Necklace สร้อยหัวงูนะครับราคาเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เส้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทไทยลิซ่าใส่มาโดดเด่นมากๆนะครับแถมยังแบบ present เก่งซะด้วยร้องเพลงไปสะบัดผมหนึ่งเอ้านอกจากจะได้โชว์สร้อยแล้วยังโชว์แหวนอีกนะครับ ขายให้หมดขายทุกอย่าง ขายสวย ขาย inner ขายเสียง ขายสร้อย ขายแหวน ออกรายการเลิศๆแบบตัวแม่นะครับ คุณเจมส์คาร์เดนเนี่ยก็เลยตั้งฉายาให้ไปเลยนะครับบอสพิงลิซ่าได้ฉายาใหม่มาแล้วนะครับบอสพิงลิซ่านั่นเองโหสุดยอดเลยนะครับ เข้ากับลุควันนี้มากๆเลย มีความ ซี อี โอ สาวเหมือนแบบว่าสไตล์แบบตัวแม่ตัวบอส แล้วก็เลยได้ฉายามาเป็นบอสพิงลิซ่ารายการจริงๆเต็มๆเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับทุกคนไปดูกันได้เลยทั้งเมาส์มอยทั้งร้องเพลง ไปดูลิซ่าร้องเพลงกันเยอะๆนะครับนานๆจะได้เห็นลิซ่าทำอะไรแบบนี้ รับรองเลยว่าม่วนสุดจอยสุดอย่างที่ได้บอกไว้เลย ที่สำคัญนะครับ การปิดคลิปวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งกว่าอะไร เพราะว่านี่คือคลิปสุดท้ายคือรายการเทปสุดท้ายแล้ว การปิดจบรายการของคุณเจมส์คาร์เดนก็คือชูนิ้วไปเลยนะครับ แต่ว่าชูนิ้วอะไรเนี่ยไปดูได้ที่รายการเต็มนะครับของ Carpool Karaoke นะครับเทปพิเศษของ BLACKPINK สี่สาวมากันรัวๆ ไปดูกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ